โอ้โหมีว่าวด้วยนี่ไก่แตกไม้สุดท้าย <laughs> หลังจากที่ว่าวไป
คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาที่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป และควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับ พี่เป็ดเตือนแล้วนะ
วันเสาร์ที่ผ่านมาใครถูกหวยมั่งอย่าลืมมาบอกพี่เป็ดนะครับวันนี้วันจันทร์พี่เป็ดเล่นคลิปนี้ตั้งแต่เช้า แล้วก็จะลงให้ดูก่อนออกไปฉีดวัคซีนเข็มที่2นะฮะเราก็เข้าไปดูกันเลยอยู่กับพี่เป็ดกับเกมสล็อตแปะแมวนะฮะ วันจันทร์พลาดไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนๆหาว่าทอดทิ้งอีกหลังจากที่ไปทัวร์เกมนู้นเกมนี้มาอาแปะก็เริ่มเข้าร่องเข้ารอยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น ปั้นเบาๆ <laughs> เข้าร่องเข้ารอยแต่เล่นเบาๆก็เพื่อนๆเขาติงมานะพี่เป็ดเนี่ยเล่นหนักไป เล่นแบบโหดเกินนะผมเติม100 200 300เพราะฉะนั้นวันนี้อยู่กับทุนต่ำๆนี่แหละนะ300พอกะว่าคงชิวๆหน่อยหนึ่งช่วงอุ๊ยเดี๋ยวลืมกดเทอร์โบอยู่กับ auto turbo แบบไม่ต้องไหว้ครูเลยนะฮะทุน300 bet 15ล้วนๆไปเลยแบบไม่ต้องไหว้ครูนะ พี่เป็ดกลัวมันลงก่อน <laughs> มันไม่ใช่ไม่ลงมันลงอยู่แต่มันเกลือเกลือเกลือนะ ทำให้พี่เป็ดแบบไม่กลัวเกมนู้นเกมนี้ให้เบื่อกันไปได้เป็นพักหนึ่งแต่ช่วงนี้ก็คงต้องกลับมาแก้แค้นแกให้ได้นะฮะจะเห็นอาแปะถี่ขึ้นเหมือนเดิมนี่ เพื่อนส่วนใหญ่นะได้ยินเสียงพี่เป็ดนี่คิดถึงอาแปะก่อนเลยก็ อย่างที่เห็นเนี่ยลงทีอยู่นะฮะมา2มา1นี่มา1อย่างนี้นะฮะ แล้วก็หายไป <laughs> ชมไม่ได้โอ้ยมาทั้งจอนี่ ก็เป็นการกด auto turbo เพราะฉะนั้น มันไม่ค่อยได้จัดไปไม่ค่อยได้อืดๆอะไรประมาณนี้มันลงก็ลงเลยอีสานเขียวก็มาเว้ยเฮ้ย มีไก่แตกมันไม่ได้เจอเลย ก็วันก่อนที่เล่นไปอุ้ยสวยแต่ไม่ได้นะอุ้ยนี่ไงพีระมิดมาอีกแล้วทุน300ทุนเหลือ132พี่เบ็ด15นะฮะลงอยู่เอาไหนดูซิมันจะยังเกลืออยู่หรือเปล่าปกติวันจันทร์เนี่ยนำตลอดเลยแต่หลังๆมาเดือนที่แล้วจะเห็นเลยว่าอาแปะทรุดลงมากเลยนะทำให้พี่เป็ดทัวร์นะอย่างที่เห็นนั่นแหละนะก็ต้องลองลุ้นดูคลิปนี้อาจจะได้ดูประมาณ10 โมงเพราะว่าเขานัดพี่เป็ดเนี่ยฉีดวัคซีนนะบ่ายหนึ่งมีการเดินทางเล็กน้อยว่าอย่างนั้นก็อาจจะตอบคอมเมนต์ช้าบ้างเร็วบ้างแต่ว่ากันเลยนะ อยู่เหมือนเดิมนะอุ้ยไม้แรกสวยอยู่ต้องเฉลี่ยไม้ละ150 10 สปินเนี่ย ให้มันได้ 1,500 คือเราก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่นั่งเอาใจช่วยมันได้สูงๆอย่างนี้หน่อยนี่ให้มันเกิน150เราจะอุ่นใจหน่อยนะฮะสามกษัตริย์ก็มา เสียงจะแปลงๆหน่อยเขาไม่ให้ดื่มกาแฟเว้ยทำให้พี่เป็ดยังหลับอยู่ครึ่งหนึ่งแต่มันก็เช้ามากด้วย กว่าจะตัดคลิป เตรียมตัวอาบน้ำอาบผ้าเสื้อผ้าซักเมื่อวานนี้นะฮะยังไม่ค่อยแห้งดีเลย <laughs> ฝนมันตก ไม่มีเวลาดูแลตัวเองเลยนะเมื่อวานก็ไปเล่นเกม2เกมตามที่เห็นนะฮะ 26เหลืออีก2สปิน โอ้โหมีว่าวด้วยนี่ไก่แตกไม้สุดท้าย <laughs> หลังจากที่ว่าวไป เอาได้อยู่ถึงไม้ 1,500 ปั๊บไม่ถึงเหลืออีกหน่อยนึงไม่เป็นไรอย่างนี้ถือว่าพอดีเป๊ะเอาไม่ว่ากันนะ13นะเหลืออีกประมาณ13ก็ อุ้ย landing กันด่วนๆเลยนี่ให้โอกาสเขาอีกส่วนที่เหลือนะพี่เป็ดน่าจะไปอยู่ที่ 1,500 75นะกดได้หลายที่อยู่ชิวๆก็อัดสูตรไก่เข้าไปเลยนะ ตั้งแต่สปินที่5ถ้ามันบวกหลังจากออกโบนัสเกมเนี่ยแล้วก็ปรับขึ้นเล็กๆน้อยๆได้มั่งไม่ได้มั่งหลังๆนะก็มันก็ จะเจ๊งๆออกแนวเจ๊งๆอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละ <laughs> เอาแค่ห่างเลยหลายคนงงเลยเอ้ยทำไมช่วงหลังพี่เป็ดไป TG บ่อยเหลือเกินมันมีลุ้นหน่อยนึงนะไอ้แปะนี่เท่าที่เห็นนะลงมาก็ไม่ค่อยคุ้มเวลาแล้วแหละมันไม่ค่อยคุ้มเสี่ยงตาที่เจ๊งไปมันก็มีนะเวลาไปกดในโทรศัพท์ทีไรเจ๊งทุกทีเลยดูซิเงียบไหมอุ้ย เหลืออีก1ที จัดไปกันง่ายๆสั้นๆนะฮะทุน300ได้เท่านี้ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ landing กันไปด่วนๆลงไหมได้อยู่แถมกดได้อีกทีนึงโอ้มันจะเป๊ะเกินไปไหม 1,500 ถ้วนนะดูดิชุอุ้ยโอเคสวยอยู่ตัดใจออกเกมอะไรก็เหนาะๆตรงเป๊ะไปทั้งนั้นยกเว้นหวยที่มันเพิ่งออกไปนะเมื่อวันเสาร์นะ ไม่ถูกหวยมาปีหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นเวลาพี่เป็ดใบ้หวยตัวไหนไปเราก็อย่าซื้อตามแค่นั้นเองอะมีเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นอีกหน่อยหนึ่งเอาโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้วันอังคารนะฮะโชคดีทุกคนครับ
ดูคลิปแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe และกดระฆังแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่เป็ดด้วยนะครับ